บทเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ได้พูดถึงว่า เรื่องนี้
คุณผู้กำกับเปิดประเดิมไหมคะพูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะ
โปรเจกต์นี้พูดถึง
ขึ้นมา
อ๋อ โปรเจกต์นี้พูดถึง คนที่มีปัญหาในชีวิตแล้ว คิดสั้นฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นเราทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์ให้คนตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตและรักตัวเองมากขึ้นครับ
นานนะเอากว่ากระบวนการถ่ายทำมันจะจบ
ค่ะ ใช้เวลาถ่ายทำนั้นเท่าไหร่คะ
ใช้เวลา อ๋อรวมๆแล้วประมาณปีหนึ่งครับในการถ่ายทำ
นี่จะมีเรื่องความยากง่ายนะคะกับคิวที่จะต้องนัดนักแสดงแต่ละท่านเพื่อไปถ่ายทำ
ยากครับเพราะนักแสดงดังทั้งนั้นเลยครับ
โอ้
แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีคิวให้ผมครับก็เลยเลื่อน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 ไปได้ถ่ายครับ
โห
จะเห็นว่ามี บอกว่าแลนด์มาร์คสำคัญเลยที่เราบอกว่าทีมเข้าไปถ่ายเหมือนกัน
เนี่ยถามคนใหม่ให้คนใหม่แนะนำ
อ๋อ ก็คือร้านมรณานุสติคาเฟ่ครับหรือว่าร้านคิดไมเดสคาเฟ่
ค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าของร้าน
ได้นะ
บอกเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับร้านนี้
ครับขอบคุณครับก็อย่างที่พูดบนเวทีฮะอาจจะเป็นชื่อว่าคาเฟ่เนาะแต่จริงๆเราเป็นนิทรรศการฮะที่นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับมรณานุสติครับเพราะว่าเมื่อคนนึกถึงความตายเนืองๆเนาะ
ค่ะ
คนจะเร่งทำความดีจะระลึกถึงคุณค่าในชีวิตของตัวเองจะระลึกถึงสิ่งที่ตัวเองตั้งปณิธานกับชีวิตไว้และยังไม่ได้ทำครับผมไงก็ฝากไว้นะครับว่าหนังเรื่องนี้นอกจากความสนุกและนักดาราที่หาคิวยากนะพวกกับนะ
ครับ
ฮะมาเล่นให้เราอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราให้ไปฮะก็คือเรื่องการตระหนักรู้คุณค่าในชีวิตของตัวเองครับผม
ครับ
แล้วบทบาทแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะอย่างพี่ฝนเองอ่ะพี่ฝน
ได้หนูจะเริ่มอยู่ตรงนี้ <laughs> ค่ะก็อย่างในเรื่องฝนรับบทเป็นเดียค่ะ
ค่ะ
แผ่นดินไหวนิดหน่อย <laughs> ก็คือเดียเนี่ยจะเป็นคนที่เผชิญปัญหาที่แบบว่า เหมือนเขาหาทางออกไม่ได้จนคิดสั้นฆ่าตัวตายค่ะทำให้พอตายเนี่ย เลยมาเจอกับ helper ที่จะทำให้เขาได้ตระหนักรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วชีวิตมีคุณค่าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็น helper
จากเทียนนะคะ
ครับผมรับบทเป็น helper แตงครับก็จะเป็น helper ที่สอนให้ทุกคนได้รู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตครับแล้วก็ทั้งคนที่กำลังฆ่าตัวตายให้คิดได้เลือกที่จะรู้คุณค่าและไม่ฆ่าตัวตายรวมถึง คนที่ตายไปแล้วด้วยวิธีการฆ่าตัวตายเนี่ยให้เขาตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณควรรู้นะว่าชีวิตของคุณมีค่าแค่ไหน
ยากไหมคะกับบทที่เราได้รับ
แอบยากเหมือนกันครับเพราะด้วยความตัวละครเองเป็นตัวละครที่ด้วยความว่ามีความกึ่งกึ่งเทพก็เลยจะไม่ค่อยมีความรู้สึกเป็นเหมือนกับมนุษย์ปกติก็เลยมีความแบบเขาจะมีความไม่มีหัวใจในตัวแต่ก็มีเรื่องราวที่ทำให้เขาอยู่ๆก็มีหัวใจจากแบบใครบางคนที่มากระทบกับเขาในการที่เขาทำเคสในการที่เขาแบบช่วยเหลือคนต่างๆประมาณนั้นครับ
แล้วนั่นแปลว่าเราต้องทำการบ้านหนัก
หนักพอสมควรครับหนักพอสมควรครับเพราะว่าบางการกระทำเป็นมนุษย์เรามันต้องรู้สึกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเป็นนักแสดงเราจะเทคความรู้สึกมากแต่พอเราเล่นในซีนเนี้ยห้ามรู้สึกบางทีต้องร้องไห้ก็ต้องกั้นน้ำตาไว้ก่อนอย่าร้องนะ
มันเหมือนคนที่ไม่มีความรู้สึกหรอ
อะไรเงี้ย ใช่ครับเหมือนเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกประมาณนั้นครับ
น้ำตาต้องไหลครับ แต่ว่าหน้าต้องบอกว่า ไม่รู้เรื่องว่าน้ำตาตัวเองไหล
ใช่
แต่น้ำตาตัวเองไหลออกมาแล้ว
ประมาณ
งงไหมครับ
งง
เขาเล่นเขาก็งงอย่างเงี้ยแหละครับ
ผมก็งงเยอะแหละครับ ถ้าอยากรู้ว่างงแค่ไหนไปดูในอยากตายอย่าตายครับ
คุณหมอนะครับ
คุณหมอคะ
ผมรับบทเป็นคุณหมอสุนินเป็นพ่อของ
นี่พ่อของเดียในเรื่องค่ะ
ก็มีหลายฉากที่สนุกสนานนะครับ ทั้งฉากตัดเค้กฉาก อุ้มจากอ่างอาบน้ำนะฮะผมว่า ตามไปดูดีกว่าเดี๋ยวถ้าเล่าเยอะแล้วเดี๋ยวจะไม่สนุกนะครับ
แต่ว่าบทนี้มันเหมือนเป็นตัวเองนะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับเป็นตัวผมเองหมดเลยนะฮะบุคลิกทุกอย่างมีทั้งโย่มีทั้งอะไรทั้งหลายอย่างแบบเต็มที่เลยครับ
เราไปติดตามใช่ไหมคะ
แน่นอนครับก็คือสิ่งที่พวกคุณทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นผมแต่ใน TikTok หรือในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
วันนี้ได้เห็นในจอแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ผมแสดงครับ
พี่แพรวานะคะ ได้รับบทยังไง
หมออย่าแพ้แพรวาน หมอสลับแถว
สลับครับ
ค่ะ รับบทเป็น Helper New ค่ะ จริงๆ Helper อย่างมี Helper Tank Helper New แล้วก็มี Helper Bell ด้วย เดี๋ยว Helper เราสัมภาษณ์พร้อมกันนะ Helper นะคะ พวกเราก็มีหน้าที่ในการดูแลวิญญาณนะคะ ที่ ถึงแก่ความตายก่อน แต่ว่ายังไม่หมดอายุขัย แล้วก็จับเขาแล้วก็ไปลงโทษให้เหมาะสมกับการที่เขาไม่รู้คุณค่าของชีวิต หรือบางวิญญาณที่รู้คุณค่ากับตระหนักรู้แล้ว เราก็จะจับเขา ไปเกิด ประมาณนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ ก็เหมือน take care อีก
ให้แค่วิญญาณใช่
ครับผม
เรื่องนี้เป็นไงบ้างหมายถึงว่าตัวเรากดดันไหมคะ
ปกติ helper เขาจะนิ่งๆกัน แต่ว่าผมจะดุกดิกเป็นพิเศษ
ก็หรือว่า character เราเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็จะดุกดิกเป็นพิเศษ ก็ จะแตกต่างจาก helper คนอื่นครับ แต่ว่าจะไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะรู้หมดว่าเป็นยังไงนะครับ รอไปดูในโรงดีกว่านะครับ
พี่เขื่อนค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับเขื่อนนะครับ ก็รับบทเป็น helper ครับ ชื่อตัวละครในเรื่องก็ชื่อตัวเล็กเล่นกับนี่เลยเล่นกับเซ้งเลย
เป็นน้องมังกรครับผมในเรื่องเจอพี่เขื่อนบ่อย
ใช่ครับเล่นคู่กันครับ ก็ หลายๆคนบอกว่า helper จะแบบนิ่งๆ ไม่ค่อยมีอารมณ์กันแต่ว่าเราสองคนดูดุกดิกอารมณ์เยอะเหมือนกันนะ
สนุกสนานสุดๆเลย
ใช่ครับก็อาจจะเป็นอีก feel หนึงครับผมก็อยากให้เราไปดูกัน
ฝากวิญญาณอีกดวงหน่อย
อ่ะวิญญาณที่เพิ่งตามมาครับ
ครับผม ก็ดุลนะครับ รับบทเป็นกันครับ เป็นวิญญาณ <laughs> อีกดวงหนึ่งที่ถูกฆาตกรรมครับ
รู้สึกว่าเราเป็นมาดเข้มเลยเหมือนแบบว่าเรื่องนี้ยังไงบ้างคะท้าทายไหมคะ
อันนี้ก็เป็น character ใหม่ที่ไม่เคยได้รับโอกาสได้เล่นมาก่อนแล้วกัน ปกติจะเล่นเป็นแบบผู้ชายเรียบร้อย เรื่องนี้นี่แบบโอ้โห ที่สุดที่สุดของความแบบ
เต็มที่
ผมความอะไรสักอย่างติดตามดูฮะไม่อยาก
ค่ะ
spoil แต่ว่าก็จุดจบก็เป็นวิญญาณ
แต่ก็อยู่ในแก๊งเดียวกับพี่เจงก็เป็นแก๊งเดียวกับเขาด้วยใช่ไหม
คนละแกงครับอย่างผมกับพี่เขื่อนจะคอยบริการลูกค้าที่มาในคาเฟ่ครับผม
อ๋อมีเป็นลูกค้ากันเลย
ใช่แบบวิญญาณที่เสียชีวิตมา
ทำกาแฟทำกาแฟครับ
ส่วนของผมก็คอยบริการพี่ฝนในเรื่อง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วแซวแซวแซว
ค่ะ
ได้
ยากไหมคะพี่เจงค่ะเล่าสักนิดนึงค่ะว่าบทที่ตัวเองได้รับ
ยากไหมจริงๆสนุกครับแล้วก็ค่อนข้าง
ค่ะ
work hard กับตัวบทเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นเรื่องของภาพยนตร์เลยครับครั้งแรกก็เลยแบบค่อนข้างทำตัวเรื่องของการบ้านหนักแล้วก็ได้เจอแบบพี่ๆนักแสดงตัวใหญ่แบบทุกคนแล้วเก่งกันทั้งนั้นเลยก็แบบตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับ
ค่ะ สุดท้ายให้พี่ผู้กำกับฝากหน่อยค่ะว่าสุดท้ายแล้วแฟนๆที่มาดูเรื่องนี้จะได้อะไร
พี่โบ๊ท
เรียบขวาชิดซ้าย
อย่างที่บอกบนเวทีครับหนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องราวของความตายทั้งก่อนและโลกหลังความตาย ไม่มีผีนะครับเรื่องนี้มีแต่วิญญาณที่น่ารัก แล้วก็มีเรื่องราวของความรักมีแฟนตาซีมีดราม่ามีแอคชั่น มี comedy ครบทุกรสครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ไม่ครบไหมคะ ใครไม่ได้ยกมือเลยค่ะ